สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ เจาะข่าวตื้นสะอื้น Doc soc
เจาะข่าวตื้นสะอื้นด็อกซอก
เมื่อกี้ที่พูดว่าอะไรนะ
ฉันพูด Doc soc น่ะ
ฮะ ใช่ที่มันร้อนๆอุ่นๆกินได้หรือเปล่าน่ะ
อะไรน่ะฉันไม่รู้จักน่ะ
ฮะ ก็ที่มันมีไส้กรอกกับขนมปังไง
บ้าจริงนั่นมันฮอทดอก
ฮะ นั่นมันฮอทดอกเหรอ แล้วฮอทดอกกับ Doc soc ต่างกันยังไงน่ะ พรุ่งนี้ค่อยมาตอบ
เธออย่าใช้ความรุนแรงสิ ลืมเธอลืมน่ะ
อุ้ย ฉันลืม บ้าจริงทำไมฉันลืมล่ะ
ช่วงนี้ฉันได้ยินข่าวน่ะเธอยินข่าวไหม
จริงเหรอข่าวเกี่ยวกับอะไรน่ะ
ที่คนตบกันน่ะ
จริงเหรอเขาตบกันที่ไหน
ที่ ABC ไหม
ฮะ ABC ยกทรงชั้นดีมีมาตรฐานไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ ATP เหรอ
ATP ATP คืออะไรน่ะ
อะดีโนซีนไตรฟอสเฟต
บ้าจริงนั่นมันพลังงาน เอ๊ะ มันคืออะไรนะอะโดโนซีน
อะไรนะ
ฮะ ช่างมันเถอะฉันไม่พูดถึงมันแล้วน่ะ
ฉันหมายถึงที่ AEC หรือเปล่าน่ะ
AEC
บ้าจริง
AEC คืออะไรน่ะ
อาเซียน Economic Community
พอกันทีฉันจะไม่พูดถึงมันแล้วใช้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ฉันหมายถึงที่ ATM น่ะ
โอ้ที่ ATM อย่างนั้นเหรอ
พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมผมก็มีธุระเหมือนกัน
ก็รออีกแป๊บนึงไม่ได้หรือไง
ก็คำว่าแป๊บหนึ่งของพี่มันนานจะให้ผมพูดดีๆหรือให้โยนพี่ออกไป
ความบันเทิงมันฝังใจ
นี่ฉันว่ามันผิดประเด็นแล้วนะ
อะไรนะอ้าวแล้วประเด็นคืออะไรนะ
ประเด็นก็คือ
ออมวันนี้เธอสวยจังเลยนะ วันนี้เธอมาทำอะไรนะ
ฉันมาเต้นสันทนาการน่ะ
จริงเหรอเธอมาเต้นเพลงอะไร
เพลงนั้นไง Let me see Spider-Man
ส Spiderman ฉันว่าเรากลับมาเป็นคนกันเถอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการ We Are Three
We are three รายการที่จะทำให้คุณทราบถึงชีวิตและความเสี่ยงของอาชีพ Spiderman
Spider-Man
และความคิดเห็นของจาก 100 คนที่ดูดี
ย้ำนะครับว่า 100 คนที่ดูดี
ที่ดูดีใครดูไม่ดีเราไม่ดูไปกันเลยค่ะ
ไม่ดู
คุณเชื่อหรือไม่
ว่าเราสามารถรู้ปัจจัยเสี่ยงต่ออาชีพ Spiderman ได้ภายใน 6 5 4 3 2 1
5 4 3 2 1
อุยตะ ไม่ทราบว่าพฤติกรรมเสี่ยงต่ออาชีพ Spiderman มีอะไรบ้างครับ
ก็พี่เขาต้องใช้มือดึงเชือกดึงขึ้นดึงลงใช่ไหมครับก็อาจจะเกิดการเสียดสีแล้วก็เกิดความร้อนอาจจะทำให้มือบาดเจ็บได้
อ๋อครับ
ครับ
แค่นี้แหละครับ
ครับก็พี่เขาต้องทำงานที่สูงครับก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
อ๋อครับ
สุดท้ายขอ3คำค่ะ
เชือกบาดมือ
อุบัติเหตุครับ
คิดว่าอาชีพ Spiderman เนี่ยค่ะ มีความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ที่ผมก็คิดนะครับว่าไอการที่ต้องทำงานอยู่บนที่อันตรายอย่างนั้นนะครับคือมันต้องอยู่สูงใช่ไหมตลอดเวลาใช่ไหมครับมันจะอาจทำให้ผลกระทบต่อจิตใจต่อคู่ที่ทำงานอยู่กันได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนั้นมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบวิตกกังวลและหวาดกลัวตลอดเวลาแล้วช่วงที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรแบบนี้ครับเขาจะมีภาระผูกพันทางด้านครอบครัวอย่างมากดังนั้นถ้าเกิดทำอย่างนั้นแหละแล้วเขาอาจจะต้องรู้สึกมีภาระกดดันและอาจจะเกิดเป็นโรคเครียดและโรควิตกกังวลในระยะยาวด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวขอสามคำนะคะ
พูดไม่เก่ง
ค่ะ
คิดว่าการทำงานเป็นอาชีพ Spiderman เนี่ยมีความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
ก็ Spiderman ใช่ปะก็ต้องเช็ดกระจกนอกตึกอะไรเงี้ยมลพิษเยอะทำให้แบบเป็นเสี่ยงเป็นโรคนู่นโรคนี่มากมาย แล้วก็แบบอาจจะแบบผิวหมองแบบเนี้ยก็ได้
แบบไหนอะ
แบบเนี้ย
แบบไหน ตรงนี้เหรอ
เออ
พรุ่งนี้ค่อยมาต่อ
เออแล้วก็แบบยังโดนแดดโดนอะไรอย่างงี้อีกอ่ะก็ผิวขาวๆแบบเราก็จะแบบกลายเป็นแบบเนี้ย
ก็ไม่โอเคปะ
แล้วสุดท้ายนี้ขอสามคำให้กับท่าน Spiderman ของเราหน่อย
มลพิษค่ะ
ครับ
โรคผิวหนังค่ะ
และตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังติดตั้งสายสลิงนะคะ
ครับใช่ครับเป็นสายสลิงสำหรับการที่จะโรยตัวลงมาเพื่อเช็ดกระจกนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็
ก็
อยู่กับพี่สุรเยศนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะว่าพี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ได้ครับได้ครับ ผมนายสุเยศสุภานะนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทแคร์คินประเทศไทยจำกัด คือทำความสะอาดเกี่ยวกับเช็ดกระจกที่สูงนะฮะหรือศัพท์ธุรกิจที่เรียกว่า Spiderman ครับผม
สิริรวมแล้วการที่จะพัฒนาคนคนหนึ่งให้มาเป็น Spiderman ได้เนี่ยครับ ต้องใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้เป็นเดือนครับใช้เวลาเป็นเดือนครับใช่ครับผมคือใหม่ๆทุกคนนะเข้ามาอาจจะเป็นแต่มันไม่คล่องเวลาขึ้นที่สูงปุ๊บเพราะที่สูงเนี่ยมันจะมีระบบ safety เพื่อป้องกันมีหลายตัวนะฮะ safety ตัวที่1 safety ตัวที่2ถ้า safety ตัวที่1ไม่ทำงานตัวที่2จะทำงานแทนนะฮะมันต้องมีการฝึกใช่ครับและอย่างหนึ่งงาน Spiderman เนี่ยมันที่สูง
ครับ
ส่วนใหญ่คนกลัวไม่กล้าขึ้น มันจะหาแรงงานค่อนข้างยาก เราถึงจะต้องมีการฝึกบ่อย
แล้วมาตรการในการป้องกันเนี่ยค่ะ ป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นมีวิธียังไงบ้างอะคะ
คืออย่างน้อยอย่างที่บอกไว้ว่าเราไม่ได้มีการผ่านการอบรมมาแล้วนะฮะในการอบรมเบื้องสูงเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะคอร์สหนึ่ง400,000 กว่าบาทนะฮะคอร์สหนึ่ง400,000 บาทสองเราไม่มีการจะไม่ประมาทแล้วเราก็ลงมือทำงานนะฮะโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุไม่มีเลยดูแลในงานเรื่องกับ Spiderman มา10กว่าปีเนี่ยอุบัติเหตุไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะฮะความปลอดภัยของพนักงานก็เหมือนเป็นของมีค่าสำหรับบริษัทนะฮะเราต้องจำเป็นต้อง safety ในเรื่องนี้ ต้องการมีการฝึกฝนอย่างดี มีการตรวจร่างกายประจำปีทำตลอดครับ
เรื่องของการประกันอะไรพวกเนี้ยครับ
มีฮะบริษัทมีประกันชีวิตครับของทุกคน
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาครับพี่จะมีมาตรการในการเยียวยายังไง
ครับผม อ๋อบริษัทเนี่ยเขามีเงินก้อนให้หนึ่งก้อนนะฮะเพื่อรักษาตัว
ครับงั้นเดี๋ยวเราจะขอไปสัมภาษณ์พี่ๆ
Spiderman
พี่ Spiderman กันเลยนะ
ได้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สุริเยน
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ขอบคุณ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ Spiderman กันเลยดีกว่าค่ะ
ตัวจริงกันเลยดีกว่า
ค่ะ ไปกันเลย
ไปไปไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่โก้และพี่ณนะครับ
Spiderman ของพวกเราค่ะ
เอ
ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบเตรียมอุปกรณ์ของเราที่ของที่เราจะใช้ประจำวันแต่ละวัน
อืม
เช่นพวก Cleaner พวกชุด belt พวกอะไรต่างๆ เราก็ต้องเช็คอุปกรณ์ของเราว่ามันบกพร่องตรงไหนไหมอะไรยังไงไหม
ครับ
เราต้องเตรียมความพร้อมของเราก่อนที่เราจะออกเดินทางมาทำงาน
ใช่
ก็ ไม่ต้องถึงออกกำลังกายทุกวันหรอกครับ เพราะว่ายังไงเราก็ออกกำลังกายทุกวันแล้ว เพราะมันใช้
อ๋อ
แรงมากเวลาการทำงาน
ประมาณครึ่งวันแหละครับ
ครึ่งวัน
จาก2 โมงถึงเที่ยงถึงลงมา
อ๋อครับ
ครับ
นานมากๆเลย
แล้วสูงที่สุดเนี่ยครับ
64 ชั้นครับ
ไม่นะ ก็คือเรามั่นใจเรื่องด้านอุปกรณ์ของเราที่เราใช้มากกว่า
อืมครับอ๋อใช่ครับ
นี่แล้ว ถ้าเราไม่ประมาทมันก็
มันก็อยู่ที่ตัวเราเองครับ
ไม่ผิดพลาดอ่ะ
ครับ
อย่างอุปกรณ์เนี่ยถ้ามันเสื่อมสภาพหรืออะไรที่เราไม่มั่นใจเราก็จะไม่ใช้
ถ้าไม่ประมาทก็
ยังไงครับตอน
ก็ถ้าแรกๆกลัวครับขาสั่นเลยครับผม
แรกๆก็กลัว
อ๋อ
<laughs>
แต่ทำไปก็ชินครับ
เออทำไมถึงเลือกที่จะมาประกอบอาชีพเนี้ยครับทั้งๆที่มันก็ค่อนข้างจะน่ากลัว
ก็ชอบความท้าทายมากกว่ามั้ง
โอ้
น่าจะใช่ครับ
ยังไม่เคยนะ
ก็ไม่เคยมีนะครับ
อ๋อยังไม่
คืองานอย่างนี้พลาดไม่ได้เลยครับ
ถ้าพลาดก็คือ
จบแล้ว
น่าจะจบอยู่ข้างล่างแล้วมั้ง เราก็ต้องลง
ก็ลงไม่เช็ด
ไม่ทำงาน
อ๋อ
ครับผม
คือต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
ใช่หรือลมแรงเนี้ยเราก็จะไม่ทำเพราะมันใช้แบบเวลาเรา
ใช่ไหม อืม
ยึดกับกระจกไว้เนี่ย เวลาเราจะจีกระจกเนี้ยเราจะทำงานไม่ได้ มันจะไม่สะดวก เราต้องไม่ทำเราต้องลงมา เพราะมันไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเรา
อ๋อครับ ขอขอบคุณพี่สองคนมากครับ
พี่โก้มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อาชีพคนเช็ดกระจกถือเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความเสี่ยงหลาย ๆ ด้านในการทำงาน ที่เห็นได้ชัดก็คือการเกิดอุบัติเหตุ เช่นการพลัดตกจากที่สูงนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยพี่ ๆ ที่เราไปสัมภาษณ์ก็ได้มีการควบคุมและป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ คือเขามีการอบรมพนักงานใหม่ก่อนปฏิบัติงานจริง และในขณะปฏิบัติงานก็มีอุปกรณ์ช่วยเพิ่มความปลอดภัย เช่น หมวกนิรภัย สายรัดคาง สายรัดเต็มตัว ชุดรัดกุม และถุงมือค่ะ
นอกจากนี้นะครับทางบริษัทนะครับยังมีนโยบายประกันชีวิตให้กับพนักงานทุกคนเลยนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพนักงานและครอบครัว เนื่องจากอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายนะครับแล้วก็หาคนมาประกอบอาชีพนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ
ครับและอีกความเสี่ยงหนึ่งนะครับก็คือมลพิษทางอากาศครับซึ่งความเสี่ยงนี้เราสามารถป้องกันได้โดยการใส่หน้ากากอนามัยขณะทำงานเพราะว่าในขณะที่ผู้เช็ดกระจกทำงานเนี่ยจะต้องสัมผัสกับน้ำยาเช็ดกระจกซึ่งเป็นสารเคมีตลอดเวลาและอีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือมะเร็งผิวหนังครับเนื่องจากว่าขณะทำงานเนี่ยจะต้องออกแดดนะครับได้รับแสงแดดที่ค่อนข้างจะแรงนะครับโดยวิธีการป้องกันเนี่ยก็คือการใส่เสื้อแขนยาวหรือการทาครีมกันแดดนะครับ
ตะโกนเลยเอิร์ธ พี่ครับพี่ครับ พี่เช็ดกระจกครับชูสองนิ้วให้หน่อยได้ไหมครับ ชูสองนิ้วให้หน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท้ายนี้ก็ขอสามคำให้กับอาชีพอาชีพเนี้ยครับเกี่ยวกับความรู้สึกก็ได้ครับ คิดว่า อาชีพ Spiderman มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยอะไรบ้างครับ